สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำแรนดอมนะคะ ในหัวข้อเรื่อง ถ้าคุณตัดสินใจที่จะ จบกับเขาคนนั้นนะคะ หรือ มีการถอยห่างออกมานะคะ เขาจะเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ โอ้โห เจ็บปวด คือชัดเจนมากเลยอะนะ ก็คือ เขาคงไม่โอเคมากๆเลยนะคะแม่หมอขอดูต่อหน่อย เขาคงแบบ ไม่โอเคแล้วก็เศร้านะ ผิดหวังมากๆเลยนะคะ
รู้ดี
แล้วก็เหมือนกับว่า
คงมี
มันเป็นสิ่งที่คล้ายๆแบบ เขา ฝังใจแล้วก็ผูกมัดฝังใจไว้กับคุณแล้วอะนะ จริงๆค่ะ แล้วก็ตัวคุณเองเป็นคนที่คนเข้าหาเยอะเหมือนกันนะ เขาก็คงคิดว่า เราคงเลือกคนอื่นไปแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะแม่หมอขออนุญาตดูต่อหน่อยนะคะ ยังไงเขาก็จะเฝ้ารอค่ะ เขาเฝ้ารอนะ เขามุ่งมั่นมากเลย เขายังมีความหวังว่า เราจะวนกลับมาหาเขาแน่นอนค่ะ เนาะ ดูต่อหน่อยนะคะ เหมือนกับว่าช่วงแรกเขาอาจจะปล่อยเราไปก่อนนะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ ไม่สามารถทำอะไรได้ ถ้าเราจะเดินออกไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ ก็คือก็เจ็บปวดกันทุกฝ่ายแหละ นะคะ เจ็บปวดกันทุกฝ่าย แต่ ก็ ต้องยอมให้เรา ไป นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเคารพการตัดสินใจของเราอะนะคะ จริงๆค่ะ แล้วสุดท้ายเขาจะเป็นยังไงต่อ เขาก็หวังว่าโชคชะตาจะนำพาคุณกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานดีๆก็น้อมรับกลับไปนะคะ พลังงานไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนใครอยากบูชาวัตถุมงคลสามารถติดต่อหาแม่หมอได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ